สวัสดีครับครูหมิงครับ วันนี้กฎห้าข้อที่โรงเรียนไม่สอนแต่ครูหมิงจะสอนนะครับกฎที่หนึ่งคือการตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายหมายถึงหางเสือนะครับ เด็กคนไหนที่ชีวิตเหมือนไม่มีหางเสือ เวลาเราลงเรือขับไปที่ไหน มันก็จะล่องลอยออกไปโดยที่ไม่มีเป้าหมายปลายทางนะครับ หรือถ้าเกิดเราเป็นนักบินอวกาศ เราตั้งเป้าหมายชิดผิดไปเพียงองศาเดียว ตั้งทิศทางผิดไปเพียงองศาเดียว คุณจะขับเครื่องบินจากลงจอดที่สุวรรณภูมิ อาจจะลอยไปถึงนู่นเมืองจีนหรืออเมริกาเลยทีเดียว นี่คือความผิดพลาดของการไม่มีเป้าหมายนะครับ และสองแน่นอนเด็กทุกคนจะต้องมีกลุ่มเพื่อนที่ดี หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า mastermind mastermind หมายถึงคนที่คิดดีนะครับ แน่นอนเด็กๆจะต้องมีเพื่อนที่คิดบวก นะ เพราะถ้าหนูอยู่ในเพื่อนที่คิดลบ เขาก็จะจูงพาพวกเราไปคนที่คิดลบ แต่ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่คิดบวก เขาจะจูงพาเราไปถึงเรื่องที่บวกนะครับ และสามแน่นอนเด็กทุกคนจะต้องมีความเชื่อมั่นในตนเอง เพราะหากใครไม่มีความเชื่อมั่นในตนเอง แน่นอนคนนั้นจะประสบความสำเร็จได้ยากที่สุดนะ และสี่การอดออมและลงทุนนะครับ อันนี้ข้อนี้สำคัญและโรงเรียนไม่ค่อยสอน แน่นอนว่าคนทุกคนจะต้องรู้จักอดออม แต่เมื่อรู้จักออมแล้ว หากไม่รู้จักลงทุนที่ดีนะ เท่ากับคุณมีเงินแต่ไม่รู้จักนำไปต่อยอด นั่นก็หมายถึงมันไม่รู้มันจะไม่มีทางงอกเงยได้เลย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากและโรงเรียนไม่สอนด้วยนะครับ มาถึงข้อที่ห้า ข้อที่ห้าคือความริคิดริเริ่มสร้างสรรค์เหมือนมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะ มาร์คซักเกอร์เบิร์กเคยมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ว่าเขาต้องการสร้างสังคมออนไลน์ในโลกใบนี้ วันนี้เป็นไงล่ะครับ เขาประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากเป็นผู้ประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ ห้า ข้อสู่ความสำเร็จนะครับ หนึ่ง จะต้องตั้งเป้าหมายในชีวิต สอง มีกลุ่มเพื่อนที่ดีเป็น mastermind สาม มีความเชื่อมั่นในตนเอง และ สี่ รู้จักอดออมและลงทุนต่อเนื่องนะครับ ห้า มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในชีวิต วันนี้ผมครูหมิงขอบคุณมาก หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ